สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนค่ะ ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ สบายดีกันนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องความหมายนะคะของสคสนั่นเอง ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ สคสนะคะ ค่ะ เป็นการแสดงนะคะถึงความหมายการส่งบัตรคำอวยพรนะคะ ไปให้ญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆนั่นเองที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าจะทำเป็นบัตรอวยพรปีใหม่นะคะ ที่โรงเรียนก็ได้นะคะเด็กๆ ที่เด็กๆพอทำได้นะคะทำให้สวยงามเลย ระบายสีนะคะให้สวยงามนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ ก็จะมีการเขียนคำอวยพรนะคะต่างๆนะคะ ไว้ในบัตรคำอวยพรนั่นเองนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่นะคะ เราจะทำ1 ปีทำแค่ครั้งเดียวนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆก็ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ส่งทางไหนบ้างนะคะเด็กๆ จะส่งเป็นทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะ อิเล็กทรอนิกส์ เช่นทางไลน์นะคะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆ หรือว่าจะส่งเป็นทางจดหมายก็ได้นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะมาให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ ค่ะ การส่งการ์ดอวยพรนะคะ ไปให้ญาติผู้ใหญ่ ส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ ส่งไปให้เพื่อนนะคะ ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าอยากจะส่งเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ เล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ที่เด็กๆพอทำได้นั่นเอง ในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆทบทวนคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ทุกๆคลิปเลยนะคะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ